ว้าย โคตรลำโพงไทย สี่ร้อย ตู้ยังไม่ได้ทันเปิด ฝั่งเขมรก็มีมุกตลกมาให้ดูก่อนแล้วค่ะ นี่คือโฉมหน้าของความพยายามที่จะสร้างกำแพงเสียงมาท้าชน
ហេយ
แต่ลืมไปว่าโลกนี้มีแรงโน้มถ่วง ปฏิบัติการลำโพงยักษ์ติดตั้งบนรถไถที่ออกแบบมาแค่อลังการ แต่ไม่ได้คำนึงถึงสมดุลผลคือแทนที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ชายแดน
ព្រឿន លឹបតែល្អត់ តែនេះអាច ដូចបៅនេះដោយនៅតែ រក ខ្ញុំ មិនដឹងទេ
ดันมาสร้างแผ่นดินไหวในเขมรเอง
ត្រាក់ទ័រ ខោចទៅ កំតើច លយថារយ ស្រាលយ តដើញ។
ตู้ลำโพงหนักๆเนี่ยมันไม่ยอมร่วมมือค่ะ พังครืน พลิกคว่ำลงมาทับคนขับรถไถซะงั้น บาดเจ็บไปตามระเบียบ ส่วนกองเชียร์ก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ วิ่งหนีกู้ชีพลำโพงกันวุ่นวาย สรุปภารกิจสั่นสะเทือนปฐพีครั้งนี้ พังตั้งแต่ฐานก่อนจะได้ยินแม้แต่เสียงแหลม ฮ่าฮ่า
ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดไลค์แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพวกเรามา จนถึงช่วงท้ายของคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ